สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ครูก็จะมาสอนเรื่องกฎการเคลื่อนที่ของนิวตันนะคะ โดยวันนี้เราจะ เรียนกันในกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันค่ะสำหรับกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันนั้นกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าไม่มีแรงภายนอกมากระทำต่อวัตถุ หรือแรงลัพธ์นะคะ แรงลัพธ์ภายนอกเนี่ยที่มากระทำต่อวัตถุมีค่าเป็นศูนย์ วัตถุจะไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่นะคะ วัตถุจะไม่เปลี่ยนสภาพการเคลื่อนที่ ก็คือหมายความว่าถ้าหยุดนิ่งก็ยังหยุดนิ่งอยู่เหมือนเดิม หรือถ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ มันก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่อยู่เช่นเดิมนะคะอ่ะคราวนี้กฎข้อที่หนึ่งของนิวตันเนี่ยมันก็อาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากฎของความเฉื่อยนะคะ กฎของความเฉื่อยอ่ะคราวนี้กฎของความเฉื่อยหมายความว่ายังไง ก็คือหมายความว่าวัตถุนะคะ วัตถุที่มีมวลมากวัตถุที่มีมวลมาก จะมีความเฉื่อย จะมีความเฉื่อยมากนะคะ ก็คือหมายความว่าเนี่ยเราถ้าเรามีวัตถุ อืม ใช่ไหมคะ สองก้อนนะคะ สมมุติว่าอันนี้ m เท่ากับหนึ่งกิโลกรัม ตัวนี้ m เท่ากับสองกิโลกรัม แน่นอนว่าถ้าสมมุติว่าเราออกแรงกระทำต่อวัตถุ เพื่อจะทำให้วัตถุมันขยับ แน่นอนว่าแรงที่จะทำให้วัตถุ เอ็ม สอง ขยับเนี่ย จะต้องมีค่ามากกว่า การทำให้วัตถุ m เท่ากับหนึ่งกิโลเนี่ยขยับ นั่นก็คือวัตถุใดมีมวลมากกว่าจะมีความเฉื่อยมากกว่า หรือถ้าในลักษณะที่วัตถุมันเคลื่อนที่อยู่นะ เอ็ม หนึ่ง เนี่ยเคลื่อนที่อยู่เนาะ กับ เอ็ม สอง กำลังเคลื่อนที่อยู่ด้วยความเร็ว อ่ะ มีความเร็ว ความเร็วเราแทนด้วยตัว v นะคะ ความเร็วไม่เท่ากับศูนย์ อ่ะ ถ้าสมมุติว่าเราจะไปทำให้วัตถุเป็นไงคะ มันหยุด เออ จะไปทำให้วัตถุมันหยุดหรือว่ามันเป็นไงคะ ช้าลง ช้าลง เออ โทษ อันนี้ต้องเป็น เอฟ สอง ไปทำให้วัตถุเนี่ยช้าลง นะคะ อันนี้ เอฟ หนึ่ง สมมุติทั้ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สอง เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แน่นอนว่าการทำให้วัตถุ เอ็ม สอง เนี่ยมันช้าลงกว่าเดิม เราต้องใช้แรงมากกว่านั่นเอง เพราะฉะนั้นเขาจึงกล่าวได้ว่ากฎข้อที่หนึ่งของนิวตันเนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากฎของความเฉื่อย คราวนี้นั่นก็คือหมายความว่าผลรวมของแรงเนี่ยหรือแรงลัพธ์เนี่ยนะคะ ซิกมา F ที่มากระทำต่อวัตถุเป็นศูนย์เนี่ยก็จะเข้ากับกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันนั่นเอง ซึ่งกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันจะถูกนำไปใช้ในเรื่องเกี่ยวกับสมดุลของแรงนะคะ สมดุลของแรง อ่า คราวนี้มันจะมีทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะคะ ทฤษฎีที่เกี่ยวข้องกับกฎข้อที่หนึ่งของนิวตันเนี่ยก็คือทฤษฎีลามี่นะคะ ทฤษฎีลามี่ ทฤษฎีลามี่เนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับแรงสามแรงนะคะ ที่มากระทำต่อวัตถุ อ่ะ สมมุติอันนี้เป็น เอฟ หนึ่ง อ่ะ อันนี้เป็น เอฟ สอง นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เอฟ สาม อ่า ถ้าสมมุติว่าแรง เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เนี่ยกระทำต่อวัตถุแล้ว อ่า แรงลัพธ์เท่ากับศูนย์ สมมุติว่าผลรวมของแรงเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะ ตามกฎข้อที่หนึ่งของนิวตัน อ่า ทฤษฎีลามี่กล่าวเอาไว้ว่าอัตราส่วนของแรงต่อค่าไซน์ของอะไร ของมุมตรงข้าม มุมตรงข้ามกับแรงนั้น จะมีค่าเท่ากัน จะมีค่าเท่ากัน อย่างนี้สมมุติว่า เอฟ หนึ่ง มุมตรงข้ามกับ เอฟ หนึ่ง นะคะ เราให้เป็น ซีตาหนึ่ง มุมตรงข้ามกับ เอฟ สอง เราให้เป็น ซีตาสอง และมุมตรงข้ามกับ เอฟ สาม เราให้เป็น ซีตาสาม เพราะฉะนั้นทฤษฎีลามี่บอกว่าอัตราส่วนของแรงต่อค่าไซน์ของมุมตรงข้ามกับแรงนั้นจะมีค่าเท่ากัน นั่นก็คือ นั่นก็คือ นะคะ สามารถเขียนได้ว่า เอฟ หนึ่ง นะ หารด้วย ไซน์ ซีตาหนึ่ง จะเท่ากับ เอฟ สอง หารด้วยไซน์ ซีตาสอง เท่ากับ เอฟ สาม หารด้วยไซน์ ซีตาสามนั่นเอง ซึ่งทฤษฎีลามี่เนี่ยจะจะใช้ได้กับแรงสามแรงนะคะ แรงสามแรง โดยผลรวมของแรงทั้งสามแรงเนี่ย มีค่าเท่ากับศูนย์ก็คือเป็นไปตามกฎข้อที่หนึ่งของนิวตัน คราวนี้ ก็จะมีตัวอย่างของทฤษฎีลามี่เนาะ มีตัวอย่างของทฤษฎีลามี่ อย่างเช่นว่า อย่างเช่นเป็นต้นว่าเรามีเพดานอย่างนี้นะคะ มีเพดานนะคะ แขวนวัตถุเอาไว้ แขวนวัตถุ ด้วยเส้นเชือก แบบนี้ นะคะ มีเส้นเชือก เสร็จแล้วเราก็เอาวัตถุเนี่ยไปแขวนไว้ที่ตำแหน่งนี้ วัตถุไปแขวนไว้ที่ตำแหน่งนี้ สมมุติว่าวัตถุนี้มีน้ำหนัก มีเวชเนี่ยเท่ากับสมมุติเอาหนึ่งร้อยนิวตันอย่างนี้เนาะ มุดหนึ่งร้อยนิวตัน เสร็จแล้วมีมุมที่เอียงกระทำกับเพดาน สมมุติว่าตรงนี้เป็น เอาหกสิบองศา เนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็น อ่า สามสิบเจ็ดองศา อืม จงหาว่า แรงตึง เออ ในเส้นเชือกตรงนี้ แรงตึง ของเส้นเชือกตรงนี้ แรงตึงเราแทนด้วยสัญลักษณ์ตัว T เนาะ ตรงนี้เป็น ที หนึ่ง แล้วแรงตึงของเส้นเชือกนี้ อ่ะ ที สอง นี้เป็น ที สอง จะมีค่าเท่าไหร่นะคะ อ่ะ จงหา นะ สมมุติ จงหา แรงตึง ของเชือก อืม ที หนึ่ง กับ ที สอง อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จากโจทย์ข้อนี้ตัวอย่างเนี้ยสามารถใช้ทฤษฎีลามี่ได้ไหม คำตอบก็คือได้ เพราะว่ามีแรงกี่แรงคะ มีสามแรง อ่า ใช่ไหม มีทีหนึ่ง มีทีสอง แล้วก็มีเวชหรือน้ำหนัก ซึ่งมันก็คือแรงโน้มถ่วงของโลก เสร็จแล้วแขวนวัตถุไว้ วัตถุก็อยู่นิ่งด้วย แสดงว่าผลรวมของแรงเป็นไงคะ เท่ากับศูนย์ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ทฤษฎีลามี่นะคะ ใช้ทฤษฎีลามี่ คราวนี้ เรามาดูซิว่า ที หนึ่ง มุมที่อยู่ตรงข้ามกับ ที หนึ่ง คือมุมไหน มุมที่อยู่ตรงข้ามกับ ที หนึ่ง ก็คือมุมนี้ เออ มุมนี้สมมุติเราให้เป็นซีต้าหนึ่งนะคะ แรง ที สอง แรงนี้มุมตรงข้ามแรง ที สอง ก็คือซีต้าสอง เสร็จแล้ว W แรง W แรงที่เกิดจากการแขวนน้ำหนักร้อยนิวตัน มุมตรงข้ามก็คืออะไรคะ ซีต้าสาม อ่า อันนี้เรากำหนดให้ เพราะฉะนั้น อ่า เรามาเขียนทฤษฎีจากทฤษฎีลามีใช่ไหม อัตราส่วนของแรง อ่า อัตราส่วนของแรงต่อค่าไซน์ของมุมตรงข้ามกับแรงนั้นจะมีค่าเท่ากันใช่ไหม อ่า เราก็สามารถเขียนได้ว่า เราก็สามารถเขียนได้ว่า อ่า ที หนึ่ง หารด้วยไซน์ซีต้าหนึ่งเท่ากับ ที สอง หารด้วยไซน์ซีต้าสองเท่ากับแรงไหน W ใช่ไหม มันคือน้ำหนักก็คือเป็นแรงโน้มถ่วงอย่างหนึ่งนะคะ W ก็จะหารด้วยไซน์ของมุมตรงข้าม W ก็ไซน์ซีต้าสามอ่ะ คราวนี้สิ่งที่เราจะหาก็คือ ที หนึ่ง ที สอง ใช่ไหมคะ W เนี่ยน้ำหนักเนี่ยเรารู้แล้วว่ามันเท่ากับกี่นิวตัน หนึ่งร้อย นิวตัน ใช่ไหม ตรงนี้ หนึ่งร้อย นิวตัน นะคะ ซีต้าสามรู้หรือยัง ยังไม่รู้มุมตรงนี้ ซีต้าสามยังไม่รู้เราก็มาหามุมแต่ละมุมกันก่อนนะคะ อ่ะ คราวนี้พิจารณา อ่ะ พิจารณาที่รูปนี้นะคะ เราก็ใช้หลักการว่าอะไรเราถึงจะหาซีต้าสามได้ หลักการก็คือเนี่ยมุมภายในของรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมใดๆก็ได้นะคะ มุมภายในของมันรวมกันเนี่ยจะต้องได้เท่าไหร่คะ จะต้องได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศา ใช่ไหมคะ มุมภายในของรูปสามเหลี่ยมจะมีค่าเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา เพราะฉะนั้นซีต้าสามจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า ซีต้าสามก็จะเท่ากับเอาหนึ่งร้อยแปดสิบลบด้วยหกสิบแล้วก็ลบด้วยสามสิบเจ็ด อืม ลบเลขนะคะ ลบเลขออกมา อืม ใช่ไหม อ่า ลบเลขเนาะ เอาร้อยแปดสิบ ใช่ไหมคะ ลบด้วยหกสิบ แล้วก็ลบด้วยสามสิบเจ็ด ก็จะมีค่าเท่ากับมุมแปดสิบสาม อ่า เพราะฉะนั้นเราก็ได้แล้วว่ามุมซีต้าสามเนี่ยเท่ากับแปดสิบสามองศา เสร็จแล้วคราวนี้เรามาดูสมมุติเราจะหา ที หนึ่ง เราจะหา ที หนึ่ง เราก็ต้องรู้มุมตรงข้าม ที หนึ่ง ใช่ไหมคะ ก็คือมุมซีต้าหนึ่งตรงนี้ คราวนี้มุมซีต้าหนึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็จะประกอบด้วยกี่ส่วน ถ้าเราลากเส้นประมา มันก็จะประกอบด้วยสองส่วนใช่ไหมคะ คือส่วนเนี้ย เออ ส่วนเนี้ย ส่วนที่ครูแรงเงาสีน้ำเงิน กับส่วนด้านล่างก็คือส่วนที่เป็นมุมฉาก เพราะฉะนั้น อ่า คราวนี้ไอ้มุมตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ อ่า มุมตรงเนี้ย มุมตรงเนี้ย อ่า มุมตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ มุมตรงนี้ก็อาศัยหลักของมุมที่มันแย้งกัน ใช่ไหมคะ มุมที่มันแย้งกัน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือ สามสิบเจ็ด องศา บวกกับส่วนด้านล่างที่เป็นมุมฉากก็คือ เก้าสิบ องศานั่นเอง ดังนั้นก็จะทำให้เราได้ว่า อ่า มุมซีต้าหนึ่งก็จะเท่ากับ สามสิบเจ็ด บวกกับ เก้าสิบ ก็คือเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด องศา คราวนี้ก็หาเผื่อตัวนี้ด้วยเลย หาเผื่อตัวนี้ด้วยเลย อ่า ซีต้าสอง อ่า ใช้หลักการเดียวกัน อ่า ตรงนี้ หกสิบ ใช่ไหม ตรงนี้ก็จะต้องเป็น หกสิบ ด้วย แล้วด้านล่างตรงนี้ก็คือ เก้าสิบ องศา ดังนั้นมุมซีต้าสอง มุมซีต้าสองก็จะเท่ากับ หกสิบ บวกกับ เก้าสิบ ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา อ่ะ คราวนี้พอได้มุมตรงนี้ออกมาและเราก็มาแทนค่าเนาะ อ่ะ หาอะไร อ่า หา ที หนึ่ง ก่อน เราก็ใช้อัตราส่วนเอา ที หนึ่ง หารด้วยไซน์ซีต้าหนึ่ง ซีต้าหนึ่งก็เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด องศา เท่ากับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ก็คือ หนึ่งร้อย นิวตัน หารด้วยไซน์ซีต้าสาม ไซน์ซีต้าสาม ซีต้าสาม ก็คือ แปดสิบสาม องศา อ่ะ ที หนึ่ง ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่ะ เราก็กดเครื่องคิดเลขนะคะ กดเครื่องคิดเลข อ่ะ ไซน์นะคะ อ่ะ ค่าไซน์ อ่ะ ไซน์ของมุม หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุด เจ็ดเก้าแปดหก ใช่ไหมคะ หรือก็คือ เจ็ เก้าเก้า ใช่ไหมอ่า ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเก้า อ่า นะคะ หารด้วยอ่า ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเก้า อ่า ต่อไป ไซน์ของมุม แปดสิบสาม มีค่าเท่าไหร่อ่ากดไซน์ของมุม แปดสิบสาม นะคะ ก็จะมีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้าสอง นะคะ ศูนย์จุดเก้าเก้าสอง อืม อ่า ศูนย์จุดเก้าเก้าสอง นะคะ อ่ะ คราวนี้ก็ย้ายข้างแก้สมการก็จะได้ ที หนึ่ง เท่ากับ หนึ่งร้อย อ่า ย้าย ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเก้า ไปคูณ ใช่ไหมคะ แล้วก็หารด้วยตัวเดิมก็คือ ศูนย์จุดเก้าเก้าสอง อ่ะ นะคะ ก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณด้วย อ่า ศูนย์จุดเจ็ดเก้าเก้า นะคะ แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดเก้าเก้าสอง ก็จะได้เท่ากับ แปดสิบจุดห้าสี่สี่ นิวตันนะคะ ถ้าสมมุติตอบทศนิยม สอง ตำแหน่ง ใช่ไหมคะ ก็จะตอบ แปดสิบจุดห้าสี่ เพราะตำแหน่งที่สามเนี่ยมันน้อยกว่า ห้า เราก็ปัดทิ้งไปนะคะ ก็จะได้ออกมาว่า ที หนึ่ง อ่า เท่ากับ แปดสิบจุดห้าสี่ นิวตัน นะคะ ได้ออกมาแล้ว หนึ่ง แรง คราวนี้อ้าวหาแรงต่อไป หา ที สอง อ่า เนาะ หา ที สอง อ่า หา ที สอง ต่อไปหา ที สอง อันนี้ขีดไว้ก่อนว่าเราได้คำตอบแล้วนะคะ ที หนึ่ง ต่อไปหา ที สอง เราก็จับคู่ไหน อ่า ก็จับคู่ อ้าว ที สอง หารด้วยไซน์ของมุมซีต้าสอง อ่า มุมซีต้าสอง เราก็หาไว้แล้ว นี่ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา เท่ากับเหมือนเดิม W ใช่ไหมคะ W ก็คือ หนึ่งร้อย หารด้วยไซน์ของมุมเดิมก็คือไซน์ของมุม แปดสิบสาม องศา เห็นไหมคะ อ่า ไซน์หนึ่งร้อยห้าสิบ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ อ่า กดเครื่องคิดเลขนะคะ อ่า อ่า ไซน์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์จุดห้า พอดีนะคะ อ่า ก็จะเป็น ที สอง หารด้วย ศูนย์จุดห้า อันนี้ก็เป็นค่าเดิมเดียวกันกับตรงนี้ ใช่ไหมคะ ก็เป็น หนึ่งร้อย หารด้วย ศูนย์จุดเก้าเก้าสอง อ่า เพราะฉะนั้น ที สอง ก็จะเท่ากับ หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดห้า แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดเก้ เก้าสอง ก็คือตอบว่า ที สอง เท่ากับเท่าไหร่คะ อ่า หนึ่งร้อย คูณ ศูนย์จุดห้า แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดเก้าเก้าสอง ก็จะเท่ากับ ห้าสิบจุดสี่ศูนย์ นิวตันนั่นเอง ห้าสิบจุดสี่ศูนย์ นิวตันนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะได้คำตอบแหละนะคะว่า อ่า ที หนึ่ง และ ที สอง แรงตึงเชือก ที หนึ่ง กับ ที สอง เนี่ยเป็น แปดสิบจุดห้าสี่ นิวตัน ใช่ไหมคะ แปดสิบจุดห้าสี่ นิวตัน กับ ที สอง เท่ากับ ห้าสิบจุดสี่ศูนย์ นิวตันนั่นเอง ก็ให้นักเรียนสังเกตว่า ที หนึ่ง เนี่ย ใช่ไหม ที หนึ่ง เนี่ยมันเชือกเนี่ยมันเอียงทำมุมกับเพดานเนี่ยค่อนข้างเยอะ แรงตึงมันก็จะมีมากกว่า ที สอง ซึ่ง ที สอง เนี่ยมันเอียงทำมุมกับเพดานน้อยกว่านั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือเป็นการประยุกต์ใช้กฎข้อที่หนึ่งของนิวตันนะคะ ที่ว่าแรงลัพธ์เนี่ยมากระทำต่อวัตถุเป็นศูนย์ วัตถุก็จะรักษาสภาพเดิม ก็คือถ้าหยุดนิ่ง ก็คือหยุดนิ่งอย่างเดิม หรือถ้าเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่มันก็จะรักษาความเร็วเหมือนเดิมตลอดไป ซึ่งกฎนี้ก็อาจจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ากฎของความเฉื่อยนะคะ ซึ่งมาประยุกต์ใช้ในทฤษฎีลามี เดี๋ยวทฤษฎีต่อไปนะคะ ที่เกี่ยวกับกฎข้อที่หนึ่งของนิวตัน ก็คือทฤษฎีสามเหลี่ยมแทนแรง เดี๋ยวเราจะเอาไว้คราวหน้านะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันค่ะ